ช่วงวาไรตี้วันนี้ไข่มุกกับพี่เต้จะพามาเทศกาลศิลปะ Mango นะคะ หรือว่า Mango Art Festival 2024 นั่นเอง ที่ River City Bangkok ค่ะ ซึ่งในปีนี้เขามาในธีม Journey นะคะ พร้อมพาทุกคนออกเดินทางสู่โลกศิลปะไร้พรมแดนค่ะพี่เต้
ซึ่งงาน Mango Art Festival เนี่ยจริงๆ แล้วจัดกันต่อเนื่องเป็นปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นงานประจำปีของคนรักงานศิลปะเลย
ค่ะ อืม
ทั้งศิลปินหน้าใหม่ก็ได้มีโอกาสในการนำผลงานมาจัดแสดง Art Lover ต่างๆ
ค่ะ
คนที่เป็น Collector ก็หาโอกาสมาช้อปปิ้งจับจ่ายซื้องานศิลปะ รวมถึงแกลเลอรี่ต่างๆ ซึ่งปีนี้สอดคล้องกับธีม Journey ที่น้องบอกคือ นอกจากแกลเลอรี่ในประเทศไทยแล้วเนี่ยก็จะมีแกลเลอรี่ชื่อดังจากหลาย ๆ ประเทศเข้ามาร่วมจัดแสดงด้วยครับ
แล้วก็ไข่ได้ยินมาว่านอกจากงานศิลปะแล้วเนี่ยยังมีทั้งงานคราฟต์แล้วก็งานแสดงดนตรีด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับ อย่างเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมาก็จะเป็น art market ผู้ประกอบการต่างๆ
อืม
ก็จะเอางานศิลปะ งานหัตถกรรม งานทำมือเนี่ยมาจัดแสดงกันรวมถึงตรงกลางด้านล่างก็จะมีเวที ที่จะมีทั้งกิจกรรมในการเสวนาพูดคุยของผู้คนในวงการศิลปะ รวมถึงการแสดงด้วยครับ ซึ่งในวันนี้เองเนี่ยเราจะไปตามหากันว่ามีศิลปินหน้าใหม่ท่านไหนน่าสนใจ หรือมีผลงานศิลปะอะไรที่น่าดูกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูในโซนแกลเลอรี่กันครับ
ค่ะ นี่โอ้เข้ามาก็เจอเลย
งานน่ารักน่ารักนั้นเลยนะครับ
อุ้ยน่ารักมากพี่เต้
ตอนนี้ห้องแรกที่เราแวะเป็นแกลเลอรี่ชื่อว่า
เต้
A4 Gallery นะครับจากประเทศญี่ปุ่น
อืม
ซึ่งพี่แอบคุยมาแล้วเขาบอกว่าปีนี้เป็นปีแรกที่เขามาร่วมแสดงกับงาน Mango Art Festival เลย
ค่ะ
ซึ่งความน่าสนใจของแกลเลอรี่นี้ก็คือ
อืม
เขามีความตั้งใจในการรวบรวมผลงานของศิลปินหน้าใหม่จากประเทศญี่ปุ่น
อืมค่ะ
ซึ่งความเจ๋งก็คือเจ้าของแกลเลอรี่เขาแอบบอกว่างานบางงานเนี่ยได้รับมาเมื่อ 3 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ในราคา 200,000 เยน
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมูลค่ามันกระโดดไปถึง 1 ล้านเยนแล้ว
<gasps> กี่ปีนะคะ3 ปีเติบโต
3 ปีแปลว่า ถ้าเราค้นหางานจริงๆนี้เนาะแล้วอาจจะเพิ่มมูลค่ามันได้ก็ด้วยเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
อันนี้เจ๋งเนาะตอนแรกเราดูไกลๆเราไม่รู้ว่ามันทำจากอะไรแต่พอมาดูใกล้ๆครับมันทำจากซองเม็ดยาต่างๆแล้วก็แยกสี
เอออ๋อ
คือความน่าสนใจอีกอันหนึ่งกิมมิคของแกลเลอรี่นี้ก็คือเขาบอกว่าถ้าใครติดตาม
ค่ะ
IG ก็จะได้การ์ดสไตล์ญี่ปุ่นแบบการ์ดสะสมการ์ดพลังนะครับเป็นตัวแทนของงานศิลปะชิ้นต่างๆจากศิลปินต่างๆด้วย
อืม อ๋อ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่แกลเลอรี่ที่ชื่อว่าบุญบุญอาร์ตนั่นเองค่ะ
จากประเทศไต้หวัน
จากไต้หวัน
พี่ว่าจริงๆแล้วในแต่ละแกลเลอรี่เนี่ยเราก็จะเห็นงานที่หลากหลายเนาะมีทั้ง
อืม
sculpture บ้างมีงาน paint บ้างซึ่ง
ค่ะ
อันเนี้ยที่น่าสนใจเมื่อกี้เราเดินคุยกันมาว่า
อืม
แต่ละคนเห็นเป็นอะไรบ้างเนาะจริงๆเราคุ้นๆกับงานลักษณะเนี้ยก็เป็นงานคล้ายๆ8บิตใช่ไหมครับที่เป็นพิกเซลมาต่อกันปกติก็จะเห็นแบบทำจากคอมพิวเตอร์กราฟิกบ้าง
ค่ะ อืม
illustrate บ้างที่เส้นมันคมๆแต่เนี้ยก็จะมี
ค่ะ
texture ที่มันนูนขึ้นมาหน่อย อันนี้คือรูปอะไรลองดูซิ
เสือหรือเปล่าคะใช่ไหม
น่าจะใช่
เสือ อันนั้นวัวค่ะชัวร์สนุก
ส่วนอันนี้
อันนี้ไข่คิดว่าลิงเต่างู
อ๋อลิงเลยเหรออาจจะใช่อะไรสักอย่างอะไรสักอย่างขี่เต่าแต่เต่าเห็นเหมือนกัน
<laughs> และอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งแกลเลอรี่ที่ใครมางาน Mango Art Festival ก็คืออยากให้มาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือ White Stone Gallery จริงๆ Gallery เนี้ยเป็น
อืม
Gallery ที่มีสาขาอยู่หลายประเทศทั่วโลกเลย
ค่ะ
สิงคโปร์เอยที่เกาหลีเอยรวมถึงที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับจริงๆก็เราจะเห็นว่าแกลเลอรี่นี้ก็รวบรวมงานที่
ค่ะ
ค่อนข้างเน้นในแนว pop art เนาะแล้วก็มีงานน่าสนใจน่าสนใจทั้งงาน
อืม
paint เอยทั้งงาน sculpture ด้วยครับ
ค่ะ
เหมือนไข่ชอบงานไหนพิเศษไหมที่เดินเข้ามาดูตรงเนี้ย
ไข่ชอบ Mr. Lobster ค่ะน่ารัก
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
โอเคได้ค่ะ แล้วเมื่อกี้นะคะเราเดินออกมาจากโซนที่เป็นแกลเลอรี่ตอนนี้คือเข้ามาในโซนของศิลปินอิสระ
ใช่ครับคือเท่าที่พี่ดูเนี่ยศิลปินอิสระจริงๆก็มีทั้งศิลปินไทยศิลปินต่างชาติด้วยนะครับซึ่ง
อืม ค่ะ
ความสนุกอย่างหนึ่งของการที่เรามาเดินในงาน art market แบบนี้ก็คือ
ค่ะ
เราได้เจอกับศิลปินเจ้าของผลงานจริงๆเลยบางทีเราไปเห็นงานแล้วเราก็ต้องตีความไม่เข้าใจใช่ไหมคราวนี้เราได้พูดคุยเขาเลยว่า
ค่ะ
ต้นทางในความคิดมายังไงวิธีการเทคนิคในการจัดแสดงยังไงทำให้เรารู้เรื่องราวเบื้องหลังงานศิลปะบางทีอาจทำให้เราซาบซึ้งเข้าใจแล้วก็รู้สึกแบบอยากจะได้งานนั้นมาครอบครองมากขึ้นครับไข่มุก
แต่เหมือนพอเข้ามาในโซนนี้แล้วเนี่ยงานมันดูหลากหลาย เหมือนพอๆกับเมื่อกี้เลยค่ะแต่ว่ามันดูแบบว่ามีความกิมมิคของแต่ละคนมากขึ้น
ใช่ก็เพราะว่าบางอันเป็นห้องห้องหนึ่งของคนคนเดียวเนาะเขาก็จะรวบรวมงานที่เขาทำมาตลอดก็จะเห็นการเติบโตพัฒนาการของงานรวมถึงแสดงภายใต้คอนเซปต์ใดคอนเซปต์หนึ่งด้วยครับ
อืม ค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือคุณหน้าคุณตาสุดๆเลย
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะพี่ฮ่องเต้
โอ้เป็นทางการมากครับสวัสดีครับ
ผลงานพี่ฮ่องเต้คือยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็จริงๆคนหัวเมฆมันอยู่กับเรามาสักพักแล้วครับแล้วก็เพิ่งมี
อืม
exhibition เดี่ยวไปที่
ครับ
River City นี่แหละ
เห็นคนหัวเมฆมาแอบมาดูหลายๆครั้งคือเห็นมันมีวัฒนาการที่มันค่อนข้างคลี่คลายหรือเติบโตไปฮ่องเต้เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ก็ตอนแรกมันก็จะเศร้าหน่อยเพราะว่าเราก็ พออกหักมันเศร้าหน่อยนะ
เขียนจากภาวะตอนนั้นเนาะจะมีอันแรกที่เป็น
ใช่ไหม
text เป็น word ก่อนแล้วก็ตีความมาเป็นภาพ
อ๋อใช่ ใช่ คนหัวเมฆอ่ะมันเป็นภาพที่เราวาด ด้วยอารมณ์ฉับพลันพอสมควรแต่ละรูปมันก็เลยจะมี
อืม
character ของมันแล้วก็ capture moment ในหัวเราแต่
อืม
ละภาพแต่ละภาพต่างกันไป
แล้วปัจจุบันมันอยู่ใน mood ไหนคนหัวเมฆในเวอร์ชั่นนี้
หรือว่าจริงๆแล้วมันคนละ mood กันหมดเลยค่ะสามภาพนี้
จริงๆมันก็คนละ mood กันอาจจะเราว่าจริงๆท้องฟ้ามันเป็นอะไรที่
อืม
คนเห็นแล้วรู้สึกกับมันทั้งนั้น
อืม
เห็น
และรู้สึกไม่เหมือนกันด้วยนะ
ท้องฟ้าแน่นอนเนาะ
ฟ้าเวลาเดียวกันสีเดียวกัน
ถูกต้อง
นั่งติดกันยังเห็นนึกไม่ออกเหมือนกันเลย
ผมจะชอบแบบมันชอบมีปรากฏการณ์แหละแบบตอนเย็นวันหนึ่งที่ฟ้าสวยมากๆเงี้ยทุกคนจะถ่ายลง
อืม ค่ะ
story IG เว้ยแล้วก็
อ่า
อืม
แชร์ฟ้าเดียวกัน
อืม
เราจะเห็นไอ้ฟ้าสีชมพู เดียวกันใน IG อะไรเงี้ยแต่แคปชั่นไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ละคนเศร้าจังเลยเหงาจังเลยแบบสวยมากๆมีความสุขแบบ
In love ก็โอ้ยโห หวานจังวะวันนี้
โอ้ยที่มันยี่วะอะไรเงี้ย scene มัน scene เดียวกันแต่ว่า
เออ
อืม
คนรู้สึกต่างกัน
อ่า
วันนั้นคนของเมฆก็น่าจะคล้ายๆกัน
แล้วตอนนี้เราอยู่กันโซนไหนล่ะคะพี่เต้
อ๋อโซนนี้เรียกว่า Special Exhibition นะครับ ก็จะเป็น
อ้าว
ห้องที่รวบรวมผลงานที่ curate โดย Mango Art Festival เอง
ค่ะ
ให้ศิลปินจะแสดงงาน ซึ่งทั้ง 3 ห้องในโซนนี้ก็จะแสดงงานภายใต้ Conceptual เนาะก็เหมือนExhibition ย่อยๆ ภายในภาพใหญ่ ต่างจากห้องเมื่อกี้ที่ศิลปินเอาพื้นที่มาแสดงงานส่วนตัวของตัวเองนี่ก็จะมีคอนเซปต์ที่ชัดเจนของแต่ละห้องนะครับ
แบบรวมๆกัน อืม ค่ะอ๋อเขาก็จะเป็นโซนด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง
ก็อีกห้องหนึ่งใช่แล้ว
อืม ตอนนี้เรา move ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วใช่ไหมคะตอนนี้คือชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ข้างล่างชั้นหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นคอร์ดตรงกลางเนาะจะเป็นตรงนี้เป็นพื้นที่จัดแสดงงานของศิลปินหน้าใหม่ที่เรียกว่า
ค่ะ
Newcomer
อืม
ก็จะเป็น corner เล็กๆให้ศิลปินมาจัดแสดงงาน
อืม
และขายงานด้วยตัวเองส่วนด้านหลังถัดไปตรงนู้นก็จะเป็นเวทีอย่างที่บอกตอนแรกเราคุยกันว่าจะมีพื้นที่จัดกิจกรรมการแสดงดนตรีหรือการสัมมนาต่างๆก็อยู่บนเวทีตรงนี้เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งในไฮไลท์ที่คนค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อ๋อค่ะ วันนี้สนุกมากค่ะพี่เต้ปกติแล้วเนี่ยไข่ชอบดูงานอาร์ตมากแต่ว่ามาที่นี่ก็คือแบบหุยมันสนุกมันมีอะไรให้ดูเยอะมาก
ใช่พี่ว่าเวลาเราจัด Art Festival หรือว่างานแบบนี้เนาะคือมันเป็นงานที่นอกจากสนุกแล้ว
ค่ะ อืม
อ่ะคนที่มาเดินได้เจอศิลปินได้เจอเจ้าของแกลเลอรี่ตัวจริงเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นงานอันหนึ่งที่ขับเคลื่อนวงการศิลปะและอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทยนะครับจริงๆก็อยากให้ทุกคนร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้นะครับแล้วก็ขับเคลื่อนวงการศิลปะไทยไปด้วยกันครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับใครที่อยากมางานนี้นะคะยังสามารถมาได้อยู่นะคะกับ Mango Art Festival 2024 ที่ River City Bangkok นั่นเอง แล้วก็อยากให้มาจริงๆ เพราะว่ามันมีแบบทั้งหลายโซน มีศิลปินเยอะมากๆ สามารถมาพูดคุยหรือว่าช้อปปิ้งกันได้เลยในงาน
แค่มาเดินดูอย่างเดียวก็เพลินแล้ว
ใช่ค่ะสำหรับครั้งหน้าช่วงบ้านและสวนวาไรตี้จะพาคุณผู้ชมไปเจอกับอะไร รอติดตามกันด้วยนะคะ